งสภาพการจราจรกับสภาพอากาศช่วงตอนต้นนี้ก่อนเลยค่ะ จราจรเราแจ้งไปแล้วเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ครับ
ปิดแล้วเรียบร้อย ปรับการเดินรถตรงแยกรัชโยธินเป็นวงเวียนเดินรถ3ช่องทางคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมาหรือเช้าวันนี้เดี๋ยวถ้าจะต้องเดินทางนี่เป็นอย่างไรกันบ้างแจ้งข่าวบอกกล่าวกันเข้ามาได้นะคะ
ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่าตรงแยกนั้นเนี่ยเขาต้องมีการปิดเพื่อทำการขุดเจาะหลังคาอุโมงค์ข้ามแยกรัชโยธินและเดี๋ยวจะมีการเปิดกลับมาใช้เส้นทางได้รวมระยะเวลาเนี่ยประมาณ3 เดือนด้วยกันแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลฝ่ายจราจรเนี่ยก็มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่จราจรเพิ่มมีการนำไฟสัญญาณควบคุมการจราจรมาใช้ไว้ทั้ง4ด้านเลยเพราะว่าแน่นอนว่าใหม่ๆการจราจรคงจะต้องชะลอตัวคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกันครับ
เดี๋ยวเช้านี้คุณผู้ชมจะต้องเดินทางบอกเรื่องการจัดการจราจรบริเวณแยกรัชโยธินใหม่เลยนะคะ ก็คือปากซอยรัชดาภิเษก 46 ถึงแยกรัชโยธิน จะปิดช่องทางการจราจรฝั่งขาเข้าก็คือชิดฟุตบาทเนี่ย2ช่องทางนะคะ
เพราะฉะนั้นการจราจรฝั่งขาเข้าเหลือ3ช่องทางและฝั่งขาออกก็จะมี3ช่องทางนะครับส่วนบริเวณกลางสี่แยกรัชโยธินจะปิดช่องการจราจรบนถนนพหลโยธินและถนนรัชดาภิเษกแบบนี้ทำให้ช่องจราจรทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกก็มี3ช่องทางโดยจัดให้เดินรถผ่านแยกรัชโยธินเป็นรูปแบบวงเวียนก็คือค่อยๆไปตามระบบสัญญาณไฟจราจรควบคุมทั้ง4ด้านนั่นเองแต่ทางที่ดีคุณผู้ชมครับถ้าหลีกเลี่ยงได้ไปใช้วิภาวดีรังสิตและถนนลาดพร้าวแทน
นี่ทางเลี่ยงวิภาวดีรังสิตกับถนนลาดพร้าวนะคะเช้านี้คุณผู้ชมจะเดินทางเพราะว่าเขาเริ่มปิดกันตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้วก็จะเปลี่ยนการเดินรถเป็นลักษณะวงเวียนอย่างนี้เนี่ยอีก3 เดือนการจราจรเช้านี้เป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมแจ้งข่าวบอกกล่าวกันเข้ามาได้นะคะร่วมกันจัดรายการกับเราเข้ามาค่ะ
ส่งมาเลยนะครับเรื่องการจราจรก็ได้เรื่องสภาพอากาศก็ได้หรือจะแจ้งข่าวบอกกล่าวเรื่องข่าวทั่วไปเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ของคุณก็ได้เรามีเสื้อเรื่องเล่าเช้านี้สีขาวมอบให้5ท่านด้วยกันครับ
ค่ะ อย่าลืมวงเล็บคำว่าแฟนข่าวเข้ามาด้วยนะคะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย 6:17 น.ไปจนถึง 7:17 น.